ไปกับคนเขากะตีเอาน้ำแน่พอมันนี่ ข่าวปกติคือในข่าวที่รุ่นประชาทันนั่น
ใช่เขาก็อยากเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าแบบไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้ไงคะ
อืม
คือเขาพูดอ่ะ
อยากไปบวชหน้าไฟ
ใช่
อ๋ออันนี้คุณละเมศแกบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างครับใช่ มันไม่น่าจะเกิดนะแม่เนาะ เอาวันนั้นพี่ละเมศแกบอกว่าไปไหนมากันแม่ครับ
ไปตรง หัวหน้าปศุสัตว์
เงินคือคันค่ายาแพงจังซี่เราก็เอาครึ่งหนึงแต่แน่เราก็บ่เอาเลยก็มี
มันไม่น่าจะเกิดเหตุนะพี่ละเมศเนาะ ขึ้นเป็นยังไงครับผมครับตอนนั้นช่วงที่ขับรถมาครับ
ก็ ขับรถมาช่วงโพเพช่วงเย็นน่ะแหละครับ ก็ขับมาตามทางจากบ้านแต้ ก็จะกลับมาบ้านแกงเลี้ยว มันก็มืดนะครับมืด ผม มองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าผมไม่ไป ชนไปอะไรผม
ตกใจใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนตอนนั้นรู้รู้รู้สึกว่ามีอะไรโดนรถชนอะไรไหมฮะตอนช่วงนั้น
ใช่ ก็เหมือนเหมือนมีอะไรมาโดนครับแต่ว่า ผมคิดว่าผมไปโดนกับพวก ไอ้ ป้ายเสาเสาหลักกิโลมากกว่าผมไม่เห็นอะไรเลย
อืมครับ
แต่ผมว่าขับมาก็ อยากฝากถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตว่าผมขอโทษครับ มันเป็นอุบัติเหตุผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับ ผมเสียใจ ผมยอมรับผิดครับ ผมขอโทษนะครับ ยังมีเจ็บในตาในอะไรที่คอครับ
โดนอะไรพี่เนี่ย
ก็น่าจะเป็นแรงกระแทกนะครับ
แรงกระแทกเนาะ
ตอน
ตอนช่วงรถตกหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
อื่นค่อยคุยกันอืม อืม พาพาไป งานไปช่วยงานไป